เนี่ย ข้างบนมันเป็นไอ้นั่นเนาะ มัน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 ไอ้นะ หาดไปก่อนอาทิตย์หนึ่ง คลิปประมาณสองร้อยคลิป
แวบเธอโทรศัพท์
เราผสมโทรศัพท์ดอกสาวอันนี้
บ่แม่นอันอัน roommate โทรบอกว่าเธอคือรถระบอก roommate คัก
มาแล้วมันเย็นทีนี้ นู่น เอาเด้อ อ่า คลิปเรียวก็ขออนุญาต ทุ่งให้ทุ่งนานะคะ ช่วงนี้เอาบรรยากาศชาย พาลูกสาวเดินกลับนะคะ นู่ รอ รอลูกสาวจิ๊บหาดไปก่อนอาทิตย์หนึ่ง คลิปประมาณสองร้อยคลิป จิ๊บกำลังสอยอยู่ พาลูกสาวเดินกลับนะคะ นู่ อ่า คลิปเรียวก็ขออนุญาต ทุ่งให้ทุ่งนานะคะ ช่วงนี้เอาบรรยากาศชายหอดรองเท้านะคะคุณ
แวบเธอโทรศัพท์
เราผสมโทรศัพท์ดอกสาวอันนี้
บ่แม่นอันอัน roommate โทรบอกว่าเธอคือรถระบอก roommate คัก
มา พาลูกสาวเดินกลับนะคะ นู มาเยอะ เดี๋ยวก็มีผู้ชายหมายปองหรอกเธอ มาก จริงๆถ้าอยู่แถวนี้ถ้าเรามาประจำเราก็มีเสื่อหรือมีเก้าอี้นะคะมา นี่
แวบเธอโทรศัพท์
เราผสมโทรศัพท์ดอกสาวอันนี้
บ่แม่นอันอัน roommate โทรบอกว่าเธอคือรถระบอก roommate คัก
มา เออก็คุยกับมาดา เอามันเดินง่ายกว่าได้ไหมเลย
แวบเธอโทรศัพท์
เราผสมโทรศัพท์ดอกสาวอันนี้
บ่แม่นอันอัน roommate โทรบอกว่าเธอคือรถระบอก roommate คัก
มาหาดไปก่อนอาทิตย์หนึ่ง คลิปประมาณสองร้อยคลิป เออจะใส่เสื้อแล้วมันเย็นทีนี้ อืม เอาเดี๋ยวแล้วมันเย็นทีนี้ อืม เอาเดี๋ยว พาลูกสาวเดินกลับนะคะ อืม นู จิ๊บกำลังฝอยอยู่ กุญแจอยู่กับใครแค่นั้นแหละ
แกอยู่กับนางแหละ
อ๋อไม่เป็นไรให้นางไปเลยค่ะ
มาดีมก็ให้นางเข้าห้องไปก่อน
เออ เอาเรารู้สึกหนาวแล้วเธอไปที่ไหนเราก็ขี้หนาว มาแก๊งเรา
แม่มานน
แก๊ง
แม่มานน
แก๊งอีสานบ้านนูนค่ะ ตึกนูน ที่เราพักโรงแรมนะคะแต่เราจะเดินเลาะชายหาดกับ ไม่ต้องถอดรองเท้านะคะคุณ อันนี้มันนุ่มนุ่มเท้า แต่แล้วมันเย็นทีนี้ อืม เอา จิ๊บกำลังฝอยอยู่
แวบเธอโทรศัพท์
เราผสมโทรศัพท์ดอกสาวอันนี้
บ่แม่นอันอันรูมเมทโทรบอกว่าเธอคือรถระบอก รูมเมทคัก
มา
แวบเธอโทรศัพท์
เราผสมโทรศัพท์ดอกสาวอันนี้
บ่แม่นอันอันรูมเมทโทรบอกว่าเธอคือรถระบอก รูมเมทคัก
มา อันนี้มันนุ่มนุ่มเท้า อ่า คลิปเรียวก็ขออนุญาต ทุ่งให้ทุ่งนานะคะ ช่วงนี้เอาบรรยากาศชายแล้วมันเย็นทีนี้ อืม เอาเดี๋ยว มาเยอะ เดี๋ยวก็มีผู้ชายหมายปองหรอกเธอ นูนค่ะ ตึกนูน ที่เราพักโรงแรมนะคะแต่เราจะเดินเลาะชายหาดกับ ไม่ต้องนูนค่ะ ตึกนูน ที่เราพักโรงแรมนะคะแต่เราจะเดินเลาะชายหาดกับ ไม่ต้อง มาเยอะ เดี๋ยวก็มีผู้ชายหมายปองหรอกเธอ ม้วนซ้ายเลยขวา ระวังผู้ชายชุดลาวเด้อน้องเพลงเจอไหม อ๋อยังอยู่ที่เดิมอยู่นะ ไอ้พี่จิ๊บยังอยู่ที่เดิมอยู่ เอาแล้วก็คุยกับมาดานั่นน่ะ ให้กุญแจอยู่กับใครแค่นั้นแหละ
แกอยู่กับนางแหละ
อ๋อไม่เป็นไรให้นางไปเลยค่ะ
มายืมก็ให้นางเข้าห้องไปก่อน
เออ เอาเรารู้สึกหนาวแล้วเธอไปที่ไหนเราก็ขี้หนาวแล้วมันเย็นทีนี้ อืม เอาเดี๋ยว ม้วนซ้ายเลยขวา ระวังผู้ชายชุดลาวเด้อน้องเพลงเจอไหม พาลูกสาวเดินกลับนะคะ นูมาก จริงๆถ้าอยู่แถวนี้ถ้าเรามาประจำเราก็มีเสื่อหรือมีเก้าอี้นะคะ จิ๊บกำลังฝอยอยู่
แวบเธอโทรศัพท์
เราผสมโทรศัพท์ดอกสาวอันนี้
บ่แม่นอันอันรูมเมทโทรบอกว่าเธอคือรถระบอก รูมเมทคัก
มาก มาก จริงๆถ้าอยู่แถวนี้ถ้าเรามาประจำเราก็มีเสื่อหรือมีเก้าอี้นะคะ
แวบเธอโทรศัพท์
เราผสมโทรศัพท์ดอกสาวอันนี้
บ่แม่นอันอันรูมเมทโทรบอกว่าเธอคือรถระบอก รูมเมทคัก
มาก เออจะใส่เสื้ออ๋อยังอยู่ที่เดิมอยู่นะ ไอ้พี่จิ๊บยังอยู่ที่เดิมอยู่ เอาแล้วก็คุยกับมาดานั่นน่ะ อ๋อยังอยู่ที่เดิมอยู่นะ ไอ้พี่จิ๊บยังอยู่ที่เดิมอยู่ เอาแล้วก็คุยกับมาดานั่นน่ะ มาก จริงๆถ้าอยู่แถวนี้ถ้าเรามาประจำเราก็มีเสื่อหรือมีเก้าอี้นะคะ แต่แล้วมันเย็นทีนี้ อืม เอา เออก็คุยกับมาดา เอามันเดินง่ายกว่าได้ไหมเลย จิ๊บกำลังฝอยอยู่ มาเยอะ เดี๋ยวก็มีผู้ชายหมายปองหรอกเธอ มาก จริงๆ ถ้าอยู่แถวนี้ถ้าเรามาประจำเราก็มีเสื่อหรือมีเก้าอี้นะคะมา อ่า คลิปเรียวก็ขออนุญาต ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ช่วงนี้เอาบรรยากาศชายมาก จริงๆ